งานนี้เป็นงานแรกของปีนะพี่ที่เรามาคู่กันก็ดีใจมากที่แฟนๆก็ยัง
ใช่ครับ
ช่วยสนับสนุนพวกเราอยู่นะครับขอบคุณมากจริงๆครับ
จริงๆการที่กลายเป็นคู่จิ้นคู่ฮอตข้ามปีมาเลยในความรู้สึกเราเป็นยังไงพี่
ก็ดีใจครับอย่างที่แจมอย่างที่น้องพูดไปก็คือเราก็ดีใจที่แฟนๆแบบรักเราให้การสนับสนุนเราแล้วก็แบบเวลาเรามีงานเนี้ยก็มาเจอพวกเรามาแบบมาให้กำลังใจซึ่งกันและกันก็ดีใจครับ แล้วก็หวังว่าแฟนๆก็จะอยู่กับพวกเราแบบนี้เป็นนานๆ
อืมมีงานติดคู่ติดต่อมาเยอะไหมคะ สำหรับคู่ติดต่อมา
ก็มีเรื่อยๆนะครับมีเรื่อยๆแต่ว่าก็ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้อีกนะครับ
เป็นมาเรื่อยๆครับ ครับจริงๆตารางยังว่างเยอะเลยครับ
เออ
<laughs> ครับผม
แต่ก็มีกระแสเรียกร้องเรื่องงานผลงานต่อไปของทั้งสองคนที่อยากแล้วมีงานคู่อะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยอันนี้ผมเราพูดไปแล้วนะว่าเราจะมี
เคยพูดไปแล้วนะว่ามีนะ
อ่า
ด้วยกันครับ
แต่เมื่อไหร่เมื่อไหร่
เป็น
ปีนี้ครับปี
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
เออ
นี้มีอย่างแน่นอนแต่ยังพูดไม่ได้
ยังกำหนดวันที่แน่นอนไม่ได้ครับเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าพวกผมจะอัปเดตให้ในโซเชียลตลอด
ใช่ครับก็
คือไม่ยังไม่สามารถลงรายละเอียดนิดๆหน่อยๆได้เลยใช่
เนี่ย
เอาเป็นว่าผมให้ได้ว่าเร็วเร็วนี้
ไหม
คือแฟนๆอดใจรอไม่นานใช่ไหม
เร็วเร็วนี้
เออนี่
<laughs> ก็คือไม่นานเร็วๆนี้
<laughs> เร็วๆนี้ก็คือ
เร็วๆนี้ของแต่ละคนก็เอาไปคิด
ไม่เท่ากัน
ไม่เท่าเออ
กันเอง
มันจะคุ้มกับระยะเวลาที่แฟนๆแบบตั้งตารอสำหรับคู่เราแค่ไหน
เออเฝ้าตารออะไรอย่างเงี้ย
ผมเชื่อว่าเราทั้งสองคนก็
อืม
ทุกงานเนี่ยเราตั้งใจ
ครับ
ทำให้แฟนๆเกิน 100% อยู่แล้วเท่าที่พวกเราสามารถทำได้
ครับ เอาเป็นว่าคุ้มแน่นอนผมว่าคุ้มแน่นอน
ครับ
box set ดีกว่า box set
box set อ๋อ
เห็นว่าที่จีนไปถึงไหนแล้วอะไรยังไงอย่างเงี้ยเผื่อ
ก็ เร็วๆนี้ครับ
ครับ <laughs> เร็วๆนี้
ก็เร็วๆนี้ก็ติดตามข่าวสารได้ในโซเชียล
บอกเซ็ต
อืม
ใช่ครับ
spoil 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 บอกว่าเด็ดมาก
รวม
เห็นว่ามันว้าวอยู่นะ
ๆมันว้าวมากบอกเลยว้าวมาก
ใช่ครับ
เปิดกล่องมาร้องกรี๊ดแบบเลยไหม
ใช่ค่ะไม่มีอะไร
ไม่
ไม่ใช่
ๆไม่ต้องมี
โทษ
มันต้องมี
เห็นสิไอ้นี่ไงแบบ
เออเออ
คนจะได้จำว่าแบบ box set เราแบบ
เอ อ
ว่า
เออ
ว้าวว้าวเพราะอะไรเพราะภาพในนั้นหรือว่าอะไร
เออ
เพราะ
โพสต์ด้วยโพสต์ภาพด้วย
ว่ามีอะไรเยอะ
เออมีอะไร
อ่า
มีอะไรพิเศษ
เยอะ
มีอะไรเยอะแต่ว่า
เยอะ
จะ
เสื้อผ้าไม่เยอะ
จะ
เออ
อืม
อันต้องซื้อครับจะได้รู้ครับ
<laughs> อ๋อเหรอ
ต้องซื้อ
แต่ไม่รู้ทันหรือเปล่า
เรา แต่แย่งกับแฟนกับทันหรือเปล่าแค่นั้น
เออแต่รับรองว่าพิเศษแล้วก็แฟนๆเปิดมาก็คือแบบว้าวแน่นอนแล้วก็
ว้าว
ว้าว
ชื่นชอบเรา
แน่นอนครับ
แน่นอน
แน่นอน
ว่าไม่มีอะไรเลย
ต้องมี
เออ
เอ้ย
แต่เห็นว่ายอดที่จีนก็คือค่อนข้างแบบแน่นละตอนนี้ยอด
เฮ้ย
box set
ยอดจองมาจากทาง
อัน
อ๋อเหรอ
สั่ง
นี้ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้ไม่รู้
ใช่ใช่
จริงเหรอครับ
เลย
เขาบอกมายอดจองอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ขอบคุณครับ
จริงเหรอ
ใช่
ขอบคุณมากขอบคุณมากๆครับ
ก็สั่งจองกันมาได้อีกนะครับก็เท่าไหร่ก็ได้ก็ผลิตได้ครับ
ครับ
อืม
ใช่
เลิศ
แล้วอย่างนี้แฟนที่ประเทศไทยมีโอกาสจะได้ครอบครองเหมือน
อ่า
ไหม
ส่วนในส่วนของโปรเจกต์ของแฟนๆที่ไทยก็ต้องเป็นโปรเจกต์ต่อไปแต่ว่ามีให้เร็วๆนี้อย่างแน่นอน
อือฮึ ครับ
ครับแล้ว fan meeting อะค่ะแฟนๆที่ไทยก็มีการแบบอยากเรียกร้องให้ทั้ง
เออ project fan meeting
เร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับ
คู่ อีกแล้วเหรอ
เร็วๆนี้อีกแล้วทั้งหมดเร็วๆนี้จะทำทันไหม
จริงๆจริงๆกับมี
เร็วๆนี้
แน่นอนแต่ว่าเร็วๆนี้แต่ไม่กำหนดวันยังไม่ได้
เร็วๆนี้
เออ
เดี๋ยวมาบอกอีกทีนึง
เอาจริงๆแล้วทำไม timing มันยัง ไม่ลงตัวเหรอหรือยังไง
หรือว่าเราซุ่มซ้อม
ฟิล์ม
เรียกว่ากำลังคุยตกลงกันอยู่ครับ
จริงๆเราอยากทำให้มันดีมากที่สุดอะพี่มันก็เลยต้องแบบ
ว่า
ละเอียดกับขั้นตอนใน
ในหมายถึงว่าในรายละเอียดของเนื้องานใช่ไหมที่แบบเราต้องคุยกันให้ลงตัว
แต่ละอันเลยอะ ใช่ครับเพราะว่ารายละเอียดต่างๆคือพอมันเป็นคู่กันอะมันมีรายละเอียดเยอะแยะไปหมดเลยแล้วมันมีแต่อะไรที่อยากทำไปหมดอะ
อ่าฮะ
มันต้องหาจุดตรงกลางแล้วก็ให้มันลงตัวกันมากที่สุดมันก็เลยต้องใช้เวลาเยอะพอสมควรเลย
นอกจากที่ไทยจะได้เห็น fan meeting เร็วๆนี้แล้วที่จีนยังจะได้เห็นไหมครับเพราะว่าตอนนี้จีนเปิดประเทศแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ต่างประเทศ
ก็ถ้ามีโอกาสก็ไปอย่างแน่นอนครับ
อยากไปไหมครับกับทั้งคู่
อยากไป อยากไปครับอยากไป
อืม
จริงๆคิวงานฟิล์ม fan meeting ต่างประเทศมีติดต่อมาเยอะไหมฟิล์ม
มีติดต่อเข้ามาครับ
อืม ที่เราจะเลือก
อะไรนะฮะ มีติดต่อเข้ามาครับ
มี request ไหมใช่มีครับ
ติดต่อเข้ามา อ่า
เราได้มีการไปบ้างหรือยัง
อ๋อมีการพูดคุยหรือยัง
ไปบ้างหรือยังยังไม่ได้ไปแต่ว่า
ยังไม่ได้ไป
ไป
ได้ยินมาว่ามีการติดต่อเข้ามาแต่ว่าใน
ครับ
detail ก็เป็นในเรื่องส่วนของผู้ใหญ่
ใช่พี่ใหญ่คุยกัน
ครับ น่าจะเป็นการประเดิม fan meeting ที่ไทยก่อนแล้วก็ค่อยไป world tour ต่างประเทศเนาะ
เข้าต่างประเทศใช่ไหม
คิดว่าไหม
คิดว่าแบบนั้นครับคิดว่าแบบนั้น
น่าจะครับน่าจะ
ครับ
เราจะจัดตาราง world tour เลยไหมฮะ
เฮ้ย
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากทำครับ
อยากไปนะครับอยากไปนะแบบนั้นนะ
มีโอกาสก็อยากทำ
ครับ
เห็นเรื่องงานแสดงเห็นแบบแฟนๆในทวิตเตอร์เขาก็พูดมาว่าเอ๊ะแอบแย้มมีงานคู่กันอย่างเงี้ยแน่นอนไหมคะกับงานคู่งานแสดง
การแสดงใช่ไหม
แน่นอนไหม
อืม
ก็เร็วๆนี้เรา
ก็เร็วๆนี้
ห้ามตอบ
เร็วเลย
ก็บอกไงก็
ห้ามตอบ
เร็วๆนี้ครับ
พี่ก็บอกไงว่าเร็วๆนี้
คือเป็นคำถามที่อยากตอบเหมือนกันแต่ตอบไม่ได้จริงๆเนาะ
เออแต่ว่ามัน อ่ะ
เออ
อันนี้ขออนุญาตถามนะครับพอมีกระแสคู่จิ้นอย่างเงี้ย
ครับผม
ความดังอะไรเกี่ยวกับเรื่องค่าตัวก็จะถูกโฟกัสเป็นพิเศษแต่หลายคนมองว่า
ก็งานคู่
ค่าตัวมันต้อง up ขึ้นไหมครับกับงานคู่
ผมว่ามันเป็นตามความเหมาะสม
ครับ
ของงานของ scope งานมากกว่าครับ
งาน
อืม
มันไม่ได้เป็นเพราะแบบเป็นงานคู่กันหรืออะไรแต่ว่าผมว่ามันขึ้นอยู่กับ scope งาน
อือฮึ
ว่ามากน้อยเพียงแค่ไหน
ได้มากกว่ากัน
ถึงจะมีงานเพิ่มมากขึ้นแต่ก็จะมีรายละเอียดอะไรที่เราได้ทำเยอะขึ้นตามจำนวนงาน
ใช่ครับก็อาจจะต้องมี
ใช่ครับอันนั้นเป็นผู้ใหญ่เขาคุยกันอีกทีหนึ่ง
มันอาจจะต้องมีค่าแรงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบ
ครับ
scope งานมันเยอะขึ้นก็ตามสมควร
ควร
ใช้ว่าคำตามสมควร
เพราะว่าเราซีเรียสไหมครับเพราะหลายๆคนแหละที่ดังขึ้นมาเป็นคู่จิ้นสุดฮอตมันก็จะโดนโฟกัสเรื่องนี้เป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่ามันเป็นเรื่องของความเหมาะสมของเนื้องานกับ จำนวนเงินมากกว่า
เออ
ก็คุยกันได้
คุยกันได้ก็ยังจ้างได้อยู่
ก็จ้างได้อยู่ก็
ยังได้
เออ
ติดต่อเข้ามาได้ครับให้ติดต่อเข้ามาทางผู้จัดการให้คุยกันก่อนเข้ามาคุยกันได้ก็ราคาก็ตามเนื้องาน
อืม
ก็ไม่ได้แพงขนาดนั้น
เอออ่ะ
อ่ะอีกนิดนึงในทวิตเตอร์ค่ะเห็นมีเขา cap คลิปที่แบบเราเวยป๋อใช่ไหมมีการพูดคุยกับแฟนคลับขาย box set อย่างเงี้ยมันมี moment น่ารักน่ารักเกิดขึ้นเยอะเลยได้แบบไปดูบ้างไหม
อ๋อ อ๋อเห็นแล้วใช่ครับไป
เออเห็นบอกเขาชอบเวลาพี่ฟิล์มอ้อนแจมอะไรอย่างงี้
ดูแล้วดูแล้ว จริงๆคลิปนั้นจะหลุดตั้งแต่ตอนที่แม่จะโพสต์ตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหม
อ่าฮะเป็นยังไงบ้าง
แล้วก็ออกมาเป็นคลิปเต็มนี้มันก็เป็น moment น่ารักน่ารักของพวกเราที่วันนั้นแหละวัน box set ถึงบอกว่าพลาดไม่ได้
อืมเพราะเห็น moment หวานมาก
box set นี้มัน ใช่ครับ
ก็ยังมีอย่างที่บอกไปก็ยังมีอีกหลายอย่าง
อือหือ
อืม
ต้องซื้อไปดูเอง
เอ สุดท้ายค่ะฝากหน่อยค่ะว่าแฟนๆแบบจะรอ
ฝากให้แฟนๆหน่อยแฟนๆจะได้เห็นอะไรเร็วๆนี้โปรเจ
เร็วๆนี้เร็วๆนี้ทุกอย่างเลยอ่ะ
กต์แรก
เร็วๆนี้
ขอยืม นิ้วหน่อยสิครับพอดีนับไม่พอ
<laughs> โอ้เยอะมาก
เร็วสุดก่อนคืออะไรก่อน
พูดไม่ได้จริงๆอ่ะ
เออแต่ว่าให้แฟนๆติดตามไง
อ้าว ไปทางพวกเราทั้งคู่
ก็ฝากแฟนๆของพวกเราทั้งสองคนนะครับฝากติดตามผลงานของพวกเราทั้งสองคนก็อย่างที่บอกไปมีโปรเจกต์คู่กันเร็วๆนี้เร็วจริงๆอย่างแน่นอน
ครับ ครับ
ก็คือต้นปีนี้นั่นเองจะได้เห็นได้ชมกันอย่างแน่นอนครับ spoil ได้แค่นี้จริงๆ
อือฮึ
ครับ
ไม่สามารถ
แต่รับรองว่าไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังจริงๆมีอะไรให้ดูเยอะๆมากจริงๆครับ
โอเค
ว้าวแน่นอน
ทำว้าวให้หน่อยว้าวแบบไหน
ว้าว อย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
โอเคค่ะเดี๋ยว insert
โอเคค่ะขอบคุณค่ะเรียบร้อยค่ะอินเสิร์ตค่ะ
ขอบคุณ